อะไรคะ
ทีมมาเพื่อแชมป์
มาเพื่อแชมป์
ว่าไงพี่เค วางมาฟ้าเหลือง ฟ้าเหลือง ว่าไง มาเพื่อแชมป์มาเพื่อแชมป์ฟ้าเหลืองดึง ฟ้าเหลืองดึงลองหนึ่งทีสองทีสามทีไม่ผ่านเจ้าเคียง มาเพื่อแชมป์กระชากไปยิงฟ้าเหลืองพี่ลิวจับได้สบายสบายมองหาเตะคืนไป ฟีฟ่าบอลไม่อยู่เจ้าดินมองไหมเจ้าดินหลอกยิงหายติดพีเค เอาเพื่อแชมป์ว่าไง ไม่ได้เล่นสักทีนั่งกันดักเตะออกไปพี่เค ว่าไงติดฟ้าเหลือง ฟ้าเหลืองสกัดออกมา ว่าไงเจ้าลิวพี่เช็คบังให้ใครผลักไว้ว่าไง ว่าไงติดไอ้ดินเนี่ยไม่ให้เคียงไม่ได้โอ้โหดูบอลลงอย่างเทพเลี้ยงออกเฉยไปที ว่าไงมองทรง <coughs> แหมพี่เคไม่มีพับขาเลยมึงก้มอย่างเดียวยิ่งกว่าวิทน้ำมาจากปลาไอ้หนองนาอีกเออเร็ว สกัดออกมา ฟ้าเหลืองส่งให้ดาด้าดาด้าส่งมาให้ถากิจถากิจส่งไหมยังดึงหลอกมาหนึ่งทีม้วนติดมาเพื่อแชมป์เตะไปว่าไงพี่บอลมองหาใครโดนได้อยู่ว่าไงยิงเสาแรกไม่เข้าพี่ริวส่งให้ใครส่งให้มาเพื่อแชมป์มาเพื่อแชมป์มองหาเพื่อนกระชากไปหนึ่งกระชากสองมองผู้รักษาประตูส่งให้เพื่อนเพื่อนเตะออกว้าวว่าไงอีกทีพี่เคลุกขึ้นมาเฮ้ยไป ให้เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งมาลงมาใหม่แรงยังดีว่าไงบอลไม่ออกเล่นต่อไปเป็นหนึ่งว่าไงทักกิจไปแล้ว มองดึงครึ่งไอติดมาเพื่อแชมป์มาเพื่อแชมป์มองมองยิงที่ซ้ายไม่ถนัดฟ้าเหลืองเตะออกมา2 1 2 1 2 3 4 5 6ติดมาเพื่อแชมป์กระชากไปแล้วมาเพื่อแชมป์กระชากไปแล้วโอ้โห ส่งให้ทีม ฟ้าเหลืองมาเพื่อแชมป์มองหาเพื่อนส่งไปส่งส่งปาไปแล้วตัดขวางไปโอ้โห